สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้นะคะ นี่คือข้อความจาก Universe เนื่องจากผู้อ่านเช็คพลังงานหลังการ์ดหลังสำรับนะคะ และก็มีข้อความออกมาบ่งบอกให้ได้รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังส่องคุณอยู่นั่นเองนะคะ ดังนั้นท่านที่พบเจอคลิปนี้นะคะ Universe หรือว่าจักรวาลอาจที่จะอยากบอกคุณว่ามีใครบางคนนะคะกำลังส่องคุณ สปายคุณ หรือว่าเฝ้าดูคุณอยู่อย่างเงียบๆ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้ว หรือเป็นใครอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย กดที่ปุ่มขอบคุณเพื่อ support Channel เราได้ตามอัธยาศัย และขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่งเอาล่ะนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลย ขออนุญาตขยับกล้องสักนิดนึงนะคะอ่าได้ที่ละเข้าที่เข้าทางเรามาดูกันเลยนะคะว่าใครกำลังส่องหรือว่ากำลังสปายคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ สำหรับทุกท่านที่พบเจอคลิปนี้นะคะถ้ารู้สึกว่านี่เป็นคลิปของคุณนะคะ รับชมต่อได้เลย แต่ถ้ารู้สึกไม่ใช่ก็สามารถเลื่อนผ่านได้เช่นเดียวกันนะ ใครกำลังส่องคุณอยู่นะช่วงเวลานี้ เดี๋ยวขอขยับพลังงานหลักมาตรงนี้เลยนะคะ ใครกำลังส่องคุณอยู่นะ ใครกำลังสปายคุณอยู่ ใครกำลังส่องคุณอยู่สำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้นะ ใครกำลังสปายคุณอยู่ น่าที่จะเป็นคนที่คุณมีประเด็นด้วยนะคะ Energy Seven of Wands ขึ้นเลยเห็นไหมนะคะ ใครกำลังส่องคุณอยู่ อืม โอ้ยค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยค่ะ คนที่ส่องคุณอยู่ในเวลานี้น่าที่จะเป็นคนที่คุณไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เป็นคนที่บล็อกกันไป ไม่คุณก็เขาบล็อกกันไปเงียบนะคะ no contact ไม่ได้มีการสื่อสาร Energy หลังสำรับออกบอกเลยว่าอาจจะเป็นคนที่คุณ reject เขาหรือเขา reject คุณ reject หมายความว่าอะไร ยุติความสัมพันธ์ตัดออกนะคะ ไม่ตัดสินใจที่จะไปต่อนะคะเขาอาจจะบอกคุณตรงๆ หรือว่าคุณอาจจะบอกเขาตรงๆไปเลยก็ได้ว่า move on แล้วมีคนใหม่แล้วเนี่ย energy จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เขาหรือเธอคนนี้ หลักๆแล้ว energy ธาตุลมขึ้นเยอะนะคะ เขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หนักไปทางธาตุลมกับราศีสิงห์มากกว่านะคะ คุณทั้งคู่น่าที่จะเคยมีประเด็นกันมาก่อนเห็นไหมคะ การ์ดของประเด็นปัญหาเรียกได้ว่าเคลียร์กันนะคะ ชนิดที่เรียกว่าอาจจะมีอารมณ์นะมีดราม่าเข้ามาค่อนข้างเยอะก่อนที่จะตัดสินใจบล็อกยุติความสัมพันธ์กันไปนะ Energy มองไม่เห็นว่าเป็นมือที่สามแต่มองเห็นว่าทั้งคุณและเขาใช้อารมณ์มากๆด้วยการเข้าใจผิด จากการสื่อสารนี่แหละเข้าใจกันผิด ส่งข้อความกันไปกันมา หรือว่าคุยวิดีโอคอลแล้วก็ยังไม่รู้เรื่อง หรือแม้แต่เจอตัวจริงโทรคุยมันก็ยังไม่เคลียร์สักทีหนึ่งนะคะ มันเหมือนกับคุณทั้งคู่พยายามที่จะให้ match แต่มันไม่ match นะคะ ทั้งๆที่มีความรู้สึกต่อกันนะ ถามว่าทำไมเขาหรือเธอคนนี้ถึงได้ส่องคุณ ถ้าคุณไม่มีใครนะคะ เดี๋ยวเราว่าด้วยเรื่องของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ก่อนแล้วปิดจบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากรณีที่สองอ่ะกรณีแรกเคสแรกก่อนนะคะ คนที่คุณยุติความสัมพันธ์ปิดจบไปแล้วนั่นแหละนะคะ ตอนนี้เขาส่องคุณอยู่นะ ถ้าคุณบอกว่าอาจารย์เขาบล็อกไปแล้วนะ เขาไม่น่าจะส่องเราได้ เขาเป็นคนบล็อกเราเองเลย เขาจะไปอวตารนะคะ เปิดเฟซสองเฟซสามมาส่องคุณ หรืออาจจะใช้เฟซเพื่อนเขา เฟซแม่เขา เฟซในที่ทำงาน อะไรต่างๆ นานานี่แหละ ที่คุณไม่รู้ล่ะ เขาจะใช้วิธีนี้ในการส่องคุณ ดูว่าชีวิตคุณเป็นยังไง เขาเห็นว่าชีวิตคุณเริ่มดีขึ้นนะคะ เขาเห็นคุณเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างที่จะเยอะและในเวลานี้เวลาที่เขาส่องคุณนะคะ ถึงได้บอกกำชับอยู่เสมอเวลาโพสอะไรให้โพสเรื่องงาน โพสเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตทุกอย่างเนี่ย เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ค่ะ ความรู้สึกมันกลับมา ความรู้สึกเสียดาย Energy Page ขออภัยค่ะ Energy Page of Pentacle นะคะ รู้สึกเสียดายแล้ว อยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมา อยากที่จะได้คุณคืนกลับมาคนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณเยอะนะคะ หรืออาจจะสลับกัน แต่แน่นอนว่าบางท่านเป็นชาวต่างชาติเพราะ The Sun ขึ้นนะคะ อยู่กันคนละฟากฟ้า อาจจะเป็นชาวยุโรปหรือตะวันออกกลางได้แหละว่า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยด้วยกันน่ะ อยู่คนละพื้นที่อยู่คนละจังหวัดได้นะคะ แต่ต่อให้อยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกลกันอะเพราะว่าบล็อกไม่ได้คุยแทบไม่ได้มองหน้าเลย ถ้าเกิดว่าทำงานที่เดียวกันก็คืออาจจะเปลี่ยนแผนกหรือว่าแทบไม่ได้มองหน้าแทบจะไม่ได้ไม่ได้ยินเรื่องราวของเขาเลยนะ เพราะเขาเก็บตัวเงียบเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาอะไม่สนใจคุณแล้ว มีคุณแล้วเขาโอเค แต่จริงๆแล้วไม่โอเคค่ะ energy ของการ spy ส่องหนักมาก ส่องแล้วจะทำยังไงนะคะ The Fool นะคะ และ Queen of Cups เขาอยากจะ take action แล้วนะ เขาอยากที่จะหวนคืนกลับมาแล้วนะ ถ้าถามว่าเขาบอกว่า move on อะ move สำเร็จไหม energy ปิดจบอยู่ที่ Four of Cups move ไม่สำเร็จนะ เพราะว่าในเวลาที่เขาคบหรือคุยกับใครเนี่ย มันมีข้อเปรียบเทียบ ระหว่างคุณกับคนใหม่ของเขา ดังนั้นนะคะมันก็เลยเหมือนยังเลือกไม่ได้ แล้วก็เสียดายด้วย แล้วก็อยากที่จะกลับมา energy ของ The Fool คือคือเรียกได้ว่าการ reunion การหวนคืนกลับมานะ ต่อให้บอกว่า โอ้ย move on แล้วฉัน happy มีความสุข เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกเหงา พอเห็นคุณเปลี่ยนไปก็รู้สึกว่าอยากที่จะกลับมาแล้วนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ได้รอเลย แต่คุณจะได้รับข้อความเซอร์ไพรส์จากเขาเร็วๆนี้นะ แต่ถ้าคุณแอบแอบมีความหวังอยู่ ก็ขอรู้ไว้เลยว่าเนี่ย ให้ทำแบบนี้ถูกแล้ว ให้ใช้วิธี no contact ต่อไปนะคะ แล้วดูแลตัวเองให้ดี มีรักใหม่มาก็ขอให้เปิดอกเปิดใจนะคะ เพราะคุณกับเขาไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ ไม่ต้องไปยึดติดขนาดนั้น แต่เดี๋ยวเถอะเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาอ่ะทีนี้ในกรณีที่สองเนาะ ในกรณีที่สอง ถ้าคุณบอกว่าไม่มีใครอยู่ในความสัมพันธ์เลย ไม่มีเลยค่ะ คนที่ส่องคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่แอบชอบคุณอยู่ แต่ไม่ยอมเปิดเผยตัว อาจจะเป็นเพื่อนรุ่นน้องนะ คนในที่ทำงาน คนที่เขาแอบชอบคุณ แต่เร็วๆนี้คุณจะได้เห็นว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นใคร หรืออาจจะมีใครส่องคุณในโซเชียลมีเดียแล้วเกิดชอบ หรือในเวลานี้คุณเปิดอกเปิดใจเข้าไปในเว็บเดทนะคะ จะมีคนส่องคุณรัวๆ แต่ว่าหนึ่งในนั้นน่ะจะเป็นคนที่เรียกได้ว่า Eight of Swords ชอบคุณมากๆ จนห้ามใจไม่อยู่ ถามว่าทำไมต้องห้ามใจ เพราะว่าเขาส่องดูแล้วอายุคุณเยอะกว่าเขานะเขาอาจจะเป็นหนุ่มน้อยหน้าตาดีเลยแต่ชอบคุณจังเลยอะไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะเดี๋ยวเขาจะตัดสินใจส่งข้อความมา ทีนี้หน้าที่คุณก็ Four of Cups นะคะ ตัดสินใจเลือก เพราะจะมีคนเข้ามาให้เลือก แต่คุณจะมีคนที่ส่องหนัก สังเกตดูว่าจะมีการแจ้งเตือนว่าคนคนนี้คนเดิมเนี่ยส่องนั่นแหละนะคะ คนนี้เข้ามาดูโปรไฟล์คุณนะ เว็บเดทมาแจ้งไง คนนี้อีกแล้วเข้ามาส่อง คนนี้อีกแล้วไม่ต้องทำอะไรนะ เดี๋ยวเขาทักมาเอง ทักแล้วหน้าที่คุณก็คือตัดสินใจเลือกว่าเป็นยังไงหน่วยก้านดีไหมใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเว็บเดทไม่ได้มองหาความรักคนที่ส่องคุณน่ะคือคนที่เขาเห็นผลงานของคุณนะคะ แล้วเขารู้สึกอิจฉามากๆ แต่เขาทำไม่ได้เท่าคุณหรอกค่ะ และเขาทำอะไรคุณไม่ได้ด้วย เพราะคุณน่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่มีความดีงามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ คุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยและนับจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ หน้าที่การงานเหมือนว่าคุณเริ่มต้นใหม่นะคะ แอบสงสัยว่าจะมีไหม อาจจะดีไหม อุปสรรคปัญหามีไหมมีแต่ว่าบอกเลยว่าขี้ประติ๋วคุณเอาชนะได้นะคะ ด้วยตัวคุณเองด้วยนะ Energy The Sun นี่ลุยเดี่ยวแล้วชนะ Eight of Swords คือชนะ เพราะว่าช่วงนี้คุณมีพลังอันอำนาจของความดีนะคะ บุญกุศลที่คุณทำเนี่ยผู้อ่านถึงได้บอกนะว่า ให้เราสร้างบุญใหม่เยอะๆ เพราะมันจะปกป้องเราได้ทั้งจากอดีตชาติแล้วก็ในชาตินี้ด้วยนะคะทำบุญได้ตลอดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอย่างผู้อ่านเลยนะ ผู้อ่านไม่ได้จะต้องมา fix ตัวเองว่าจะต้องวัดจะต้องเอ่อวัดพุทธวัดอะไร เวลาเราไปพื้นที่ไหนทำบุญทุกวัดนะ วัดคาทอลิกก็ทำใส่ซองมิสซาก็ทำนะคะ วัดพุทธก็ทำค่ะ แล้วก็เห็นเด็กๆนะคะ เล่นดนตรีเนี่ยเรียกได้ว่าขอรายได้ได้รายรายได้ ผู้อ่านก็บริจาคนะ บริจาคตู้โน่นนี่ คือพวกนี้เป็นบุญที่เราเหมือนออมทรัพย์มาค่ะในแต่ละวันอ่ะผู้อ่านก็ไม่เคยเว้นบุญนะ อย่างยกตัวอย่างก่อนอัดคลิปเนี่ยเขาก็จะมีโชว์นะคะ มีโชว์การแสดงของเด็กๆ วัยรุ่นอ่ะ on street เรียกได้ว่าโชว์นิ่งอ่ะ โชว์ยืนนิ่งนานๆ แล้วก็มีกล่อง อันนั้นก็ใส่กล่อง คือสนับสนุนคนเป็นคนที่เขาทำมาอาชีพเนี่ยเราเห็นผลเลยนะ เขารับเงินไปแล้วเขาได้กิน เขาได้จ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ เขาได้ได้จ่ายค่าห้องนะ แล้วเขาเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ เขาจะได้มีแรงมีกำลังในการเรียกได้ว่าต่อสู้ดูแลชีวิตเขา อย่างเงี้ย ดังนี้เป็นต้นก็คือได้บุญนึกออกไหมคะ เอาล่ะ หรือจะบริจาคเสื้อผ้าอะไรใดๆเลยก็ได้นะคะ ไม่ได้ยึดติด ดังนั้นผู้อ่านก็เลยเหมือนกับว่าสร้างบุญรอบตัวทุกวันเลยนะคะ แล้วมันดีจริงๆนะ vibration มันดี ต่อให้มีอะไรก็ตามแคล้วคลาดรอดมาได้ ตัวคุณเองเนี่ยก็เหมือนกันนะ ดังนั้นสร้างบุญกุศลไว้เลย บอกทริคเคล็ดลับให้เลยนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์การเดินทางแล้วจะประสบความสำเร็จจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วย หรือคนที่ spy คุณอยู่นะคะ เป็นคนที่เป็นหัวหน้าคุณ เป็นคนที่มีอำนาจเหนือคุณนะคะ เพราะ Eight of Swords กับ The Sun นี่คือใหญ่อยู่พอสมควรตัวตึงตัวตึงนะคะ ยืมคำพูดแอดมินมาตัวตึงนะคะ เห็นผลงานคุณแล้วชอบอกชอบใจค่ะ มอบหมายตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ให้ มอบทุนการศึกษาให้ถ้าใครอยู่ที่เรื่องเรียนนะ หรือว่ามอบทุนการเดินทางให้คุณนะคะ ได้ไปมีประสบการณ์ใหม่ๆในเรื่องของการทำงาน เพื่อกลับมาพัฒนาบริษัท หมายเรียกได้ว่าการส่องครั้งนี้เป็นการส่องเพื่อที่จะได้เพิ่มนะคะ ทางเลือกใหม่ๆให้กับเรื่องงานของคุณด้วย และเร็วนี้นะผลงานของคุณเข้าตาเขาหรือเธอคนนั้นเต็มที่แล้วนะคะ เอาละแล้วหลังจากเหตุการณ์นี้มีอะไรนะคะที่ Universe อยากที่จะบอกคุณอีกบ้างนะคะ เรื่องการส่องเนี่ยมันหมายถึงเป็นสัญญาณของการ take action แต่ถ้าไม่มีการ take action อะไรเลยนะคะ ก็ปล่อยผ่านได้เลยนะแต่ตามพลังงานนี้ส่องแล้วมันมีการ take action ด้วย แล้วมีอะไรอีกบ้างนะที่ Universe อยากจะบอกคุณแม่เร็วๆนี้นะคะ การสื่อสารมาแน่ๆ มารวดเร็วแบบไม่คาดฝันนะเนี่ยที่ Four Cup ขึ้นเลย double เลยนะคะ ดังนั้นหน้าที่คุณอาจจะต้องคิดมีเกณฑ์การตัดสินใจ แล้วก็คนที่คุณเคย reject หรือว่างานนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยปฏิเสธไปแล้วอ่ะจะได้รับมอบหมายให้คุณได้ตัดสินใจครั้งหน้าที่คุณคือต้องเลือกเนี่ย energy คือคุณต้องเลือกนะ เลือกว่าใครจะอยู่ใครจะไป ถ้าคนที่ส่องคุณเขาเข้ามาในจังหวะที่คุณมีคนอื่น คุณจะต้องตัดสินใจเลือกว่าใครจะอยู่ใครจะไปเลยทีเดียวนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกคนคนนี้ แต่ว่าเขาเริ่มนะคะ เขาเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ Chariot ออกมาบอกว่ามีความเป็นได้ว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์เดินทางมาหาคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่คนที่ยังมีเรียกได้ว่าความรู้สึกถึงการอยู่การส่องครั้งนี้มีความหมายนะคะ ส่องแล้วก็จะติดต่อ Eight of Swords Double อีกแล้วค่ะ ส่องแล้วก็จะติดต่อกลับมาบางขั้นติดต่อกลับมาถึงขั้นที่เรียกได้ว่าขอเริ่มต้นนะคะ ขอสานสัมพันธ์ใหม่ในที่ด้านหลังเป็นเรียกได้ว่า Ten of Pentacles เห็นไหมคะ ขอเริ่มต้นขอสานสัมพันธ์ใหม่ ไม่แน่ว่าคุณอาจจะได้รักกลับคืนจากคนคนนี้นะคะ ที่คุณรู้สึกหมดหวังไปแล้วว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะมีการ take action เกิดขึ้น หรือถ้ามีใครแอบชอบคุณอยู่บอกไปแล้วนะ ในเว็บเดทหรือในที่ทำงาน เดี๋ยวเขาจะเปิดเผยตัวให้รู้ ปุบปับรับโชคอาจจะได้แฟนจากการที่เขาส่องคุณมานานนั่นแหละ เพราะเขาชอบคุณนะคะ และหรือเรื่องงานคุณจะได้รับเหรียญเห็นไหมคะ เหรียญการเดินทางการเจริญก้าวหน้าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการที่มีใครบางคนอ่ะ มองดูการกระทำคุณดังนั้นช่วงนี้ทำดีรัวๆตัวเองนะคะบอสให้ทำสิบเราเล่นร้อยเลยเดี๋ยวเราได้แน่นอนนะคะเอาล่ะ Universe มีอะไรอยากที่จะบอกคุณเหมือนเดิมนะข้อความจาก Universe เนี่ยเป็นคลิปสั้นก็จริงแต่ทรงพลังนะอ่ะ Universe มีอะไรอยากจะบอกคุณนะคะ ถึงข้อความนี้อืม โอ้ยคนคนนี้น่าสงสารมากจริงๆนะคะ เขารู้สึกเหงา เขารู้สึกโดดเดี่ยวมากนะคะ การส่องน่ะมันเป็นสัญญาณของการที่อยากที่จะกลับมาแล้ว หรือถ้าคุณแย่มานานนะคะ การส่องมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่คุณคาดหวังนี่แหละนะคะ expectation ที่คุณคาดหวังเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ จนทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ ทั้งข่าวสาร ทั้งการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานดูสิ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยคำว่า message ก็มาเลยนะคะ ข้อมูลข่าวสารไม่แน่นะ ชีวิตคุณเห็นไหมคะ manner เลยนะ ไม่แน่นะ ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงนับจากจบคลิปนี้จากการที่มีใครบางคนเริ่มที่จะ take action เริ่มต้นจากการส่อง spy ก่อน หลังจากนั้นเขาก็คงจะลงมือติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นคนที่แอบชอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งใหม่มีแน่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอทุนการศึกษา นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรักนั้นที่อยากจะให้หวนคืน แต่เอาเป็นว่าไม่ต้องไปพยายามติดต่อสื่อสารเขา ให้อยู่นิ่งๆอยู่ในฐานที่มั่นไว้ เดี๋ยวทุกอย่างบอกแล้วว่าให้ทำตัวเป็นแม่เหล็กดึงดูดเข้าไว้ และคุณจะดึงดูดทุกอย่างมาเอง ดีใจด้วยนะ น่าที่มีมีใครบางคนอยากจะรู้นะคะ เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ